โอ้ มองนี่งาม
มาก็ได้
อ๋อนี่ถ่ายลง YouTube ก่อนบ่ได้ลงคลิป เมืองงอย
สวย
บัดนี้นะจะเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
ทะเลหมอกทะเลหมอกเออ ทะเลหมอกเมืองเหนือ <laughs> สายน้ำมาน้ำซ้ำ
มาท่าแต่6
โอ้
โมงเช้า
อันนั้นบอนเฮาย่างมานะ
หมอกห้าแกมาตอนจักโมงก่อน9
ว้าว
โมง 9 โมงเนาะ
หมอกขึ้น9 โมง บรรยากาศสวย นี่มันขึ้น
ก็ถ่ายคลิปก็คือว่าเสียวใจเด้อพุ ก็ได้จิตก
ติดแต่ถ่ายวิดีโอ ได้ ถ่ายวิดีโอจุด
ใครหยุดกันอะ
อืม บริกิบะ ส่งไปบาเนี่ย ขัดแน่ไปขัดไม่นิด ลูกมาแย่ๆกันยเกียนเนี่ยกันรุ่นเนี่ย
ถ้ายืมไปเอามือนี่เบื่อ
ว่า
ตอนไปเอากับหมูเนี่ยย่างจุดแล้วไหม
จุด แต่สโลโมชั่นเลย ตีเลย
น้องเขี้ยวใกล้ที่เห็นน้ำแล้วก็สิเห็นน้องเขี้ยวๆแล้ว
หนองเขียวเมืองงอย โอ้ น้ำหมอก งามงามสวย
รู้สึกจังได มาสัมผัส
ภูมิใจ สัมผัสทะเลหมอก ดีใจเนาะ
เป็นจังได ฮะ
เหมือนอยู่สวรรค์เลย <laughs> โอ้ ทางนั้นสวย โอ้
ดูมุมตัวนั้น
ภูเขาเลย
ในกล้องมันคือว่าบ่สูงเด้อแต่ว่า เราได้สัมผัสนี่คือแบบสูงสุดเลย